หลายๆคนถามว่าเวลามาเรียนกับครูอุ๋ยเนี่ยนะครับสอนตั้งแต่เหลาดินสอเลยเหรอใช่ครับเราต้องเหลาดินสอให้เป็นก่อนด้วยนะครับก่อนที่จะวาดรูปดินสอที่เราได้มาจากร้านเนี่ยนะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะฮะคือทู่ๆกุดๆอย่างเงี้ยนะฮะแกะมาแล้วใช้งานเลยไม่ได้นะครับจับตะแคงมากไม่ได้เห็นไหมฮะมันจะไม่ติดเราจึงจำเป็นจะต้องเหลาดินสอซะก่อนโดยเราจะเหลาส่วนที่เป็นไม้ตรงนี้ออกตรงนี้นะฮะมันจะมีลักษณะติดขอบจะต้องเหลาไม้ตรงนี้ออกไปซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับเอาคัตเตอร์มานะครับ วางลงไปนะฮะ บนเนื้อไม้ประมาณสักครึ่งเซนหรือประมาณสักหนึ่งเซนเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้นิ้วนะฮะด้านที่จับดินสอนิ้วโป้งเนี่ยค่อยๆดันเปลือกเนื้อไม้ออกไปทีละนิดนะฮะอย่ากดแรงนะฮะถ้ากดแรงไส้ข้างในอาจจะหักได้นะครับครับเนี่ยก็เหลาไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ เหลาแล้วก็หมุนหมุนดินสอไปเรื่อยๆนะฮะ ใบมีดกดลงไปแล้วก็ใช้นิ้วโป้งดัน เหลาจนกระทั่งเห็นเนื้อคาร์บอนโผล่มาในลักษณะแบบนี้นะครับพอประมาณนี้นะครับจากนั้นเราก็มาเหลา ในส่วนที่เป็นคาร์บอนเกลาให้ ให้มันแหลมนะฮะลักษณะแบบนี้นะครับจะเหลาแบบนี้ก็ได้นะครับคือกดดินสอลงไปที่พื้นแล้วก็เอาคัตเตอร์เนี่ยนะฮะค่อยๆเกลานะครับอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะถนัดแบบลอยๆอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็ ค่อยๆเหลาแบบนี้ก็ได้นะหมุนไปเรื่อยๆ นะครับหมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อยๆเหลาไป ทีละนิดนะฮะอย่ากดแรงกดแรงเดี๋ยวเดี๋ยวไส้จะหักนะฮะ ถามว่าต้องแหลมขนาดไหนถ้าสำหรับการ drawing ทั่วๆไปนะฮะแหลมสักประมาณขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับไม่ต้องแหลมเปี้ยวจนถึงขนาดดินสอเข็มอะไรขนาดนั้นไม่ต้องนะฮะเพราะว่าไส้ดินสอนี้ก็ทำมาเป็นไส้ใหญ่ๆเนี่ยเพราะว่าเอาไว้สำหรับแรงเงานะครับก็สักประมาณขนาดนี้ถือว่าใช้ได้แล้วยกเว้นกรณีที่เราต้องการเขียนรูปที่มีรายละเอียดเยอะๆนะก็อาจจะเหลาแหลมกว่านี้หน่อยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแตกต่างกันยังไงนะครับนี่คือดินสอที่เหลาแล้วเห็นไหมฮะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วดูนะครับเวลา drawing นะครับถ้าเป็นดินสอที่มาจากโรงงานเราจะเห็นไหมฮะ ตะแคงไม่ได้มากนะตะแคงเราจะติดขอบ วาดไม่ได้เห็นไหมนอกจากจะเขียนแบบเขียนแบบเขียนหนังสืออย่างเงี้ยได้ นะครับส่วนดินสอที่เราเหลาแล้วในลักษณะแบบนี้นะครับเวลาเราร่างนะฮะเราสามารถที่จะตะแคงดินสอได้เกือบจะระนาบเลยนะฮะแรงเงาอย่างเงี้ยนะฮะจะทำงานง่ายนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ เขียนไปหมุนไปนะครับทำงานง่ายหรือจะเขียนในลักษณะ เป็นเส้นแบบนี้ก็ก็สะดวกนะฮะ นี่คือลักษณะของการเหลาดินสอเพื่อเตรียมในการ เรียนวิชาวาดเส้นครับ เวลาเราไปสอบเนี่ยนะครับ ใช้ดินสอในลักษณะแบบนี้สี่ห้าแท่งไม่ต้องเหลาบ่อยนะทีเดียวจบเลยไม่ใช่มีไปแท่งเดียวเขียนไปเหลาไปเขียนไปเหลาไปเดี๋ยวไม่ทันสอบนะครับ